กราบสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวหมีและก็อำมาลากากีพลากาลกินีพี่น้องมื้อนี้นางก็ยังอยู่คือเก่า <laughs> มาตั้งแต่เมื่อวานเนาะเมื่อคืนไปงานเจซีอยากได้มาเดึกอยู่บ่
เด็กเติบมันเฮ้ยเนาะ จะว่าหนังสิหนังรับกิน
สวัสดีค่ะ
เอา
ฮ้ยพี่น้องนอนกระบอรับสวัสดีเจ้าค่ะ
คือบ่ติดแอร์แล้วเจ้
โอ้ย
เฝ้าติดเถาะฮอดอีหลี
ฮออยู่บ่ได้อยู่ข้างในกับเป่าพัดลมแบบเป่า
ช่วงนี้นะมันสิมาฮ้อนช่วงเดือนเดือนนี้แหละพี่น้อง ฮ้อนแห้งอีหลีฮ้อนแทบซุมื้อกลางเว้นก็แดดแดด
จะเหลื่อมตาเลยนะ
แห้งแล้งฝนก็บ่ตกฮ้องหึมๆเมื่อวานนี่แต่บ่
นั่งอยู่หน้าเฮี้ยนเนี่ย
บ่ตกจักเม็ดแห้งแล้งอีหลี เนาะ
แปดสองหนเขาว่า
เขาเจ้าว่าแปดสองหน
แปดสองหนเจ้ามันสิจะ
เออมันแห้งแล้ง
มันสิตกตกตกมาแล้วมันก็หยุดไปมันบอก
ปีนี้
กระเดือนมันซ้ำกัน
ซ้ำกับว่าบ่ทันได้ตกซ้ำตกปรอยๆตั้งแต่ช่วงนั้นเนาะ แดดอีหลีฮ้อนกลางคืนก็นอนแทบบ่ได้ บัดบ้านนางผัดบ้านแออัดจั่งซี้น่ะมันอยู่ยากเปิดพัดลมก็ ฮ้อนคือเก่าเนาะ เอาเมื่อคืนไปรถหยัง จั่งว่ามาดึก
รถใหญ่
รถใหญ่
รถใหญ่บ่าวเจ งานวันเกิดเจซีนั่นเองพี่น้องก็เขาเจ้าก็บ่ค่อยให้ชุมนุมดอกไปก็จัดงานเล็กๆน้อยๆของเพิ่นนั่นแหละ
มีแต่หมู่คู่สามสี่คนห้าคนหกคน
อืม แต่พวกนางนี่ยังผียังพวกนางบ่มีไผกล้าลัด <laughs> ไปด้านใดเขาก็ปล่อยผ่าน
บ่ลัด
ได้ยินเสียงก็ตกใจแล้ว
ก็นั่งจุ่มๆอยู่ได้เมื่อคืนบรรดาพวก
เขาลัดอยู่แต่เขาอั่นปล่อยไป
เขาปล่อย
ก็อยู่ในช่วงอ่าน็อกดาวน์อีกพี่น้องเขาเจ้าก็บ่ค่อยอยากให้ไปให้มาเนาะมันยัง เอ่อ โรคโควิดก็ยังระบาดอยู่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆสำหรับประเทศเราก็ถือว่าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นก็ถือว่าน้อยนะ เนาะก็บ่ค่อยเป็นตาย้านดอกบ้านเราแถวบ้านนอกมันบ่ค่อยมั่วสุมกัน
ฉันคือมาดำแท้
เนาะตื่นมาน่ะบ่แม่นหน้าบ่ทันได้ล้างติเจ้นี่ข้อยเห็นอันเครื่องสำอางยังขาดหนาย
โอ้ยังดับ
ตื่นแล้ว
แต่นางตื่นแต่เช้ามาบ่มีมาเห็นไปหาขุดอันปลูกอิหยังอยู่
มาจ้างหลานหลานมาหาไม่หลานชายพี่น้อง หลานชาย พี่น้องเห็นหลานชายนางสิมากอีกสะดอก
เอา
เอ้ย
นางคือมีหลานหลายแท้
รอลูกของอ้ายล่ะ
อืม
เงี้ยหม้อแต่ก็ออกแล้วมันเก๋ บ่แม่นเป็นเก๋นะคะ
หมายถึงอัน <laughs> หมายถึง
เก๋เรียน
<laughs> บ่ค่อยเรียนหนังสือ
แม่นจ้างอันอันอันนะ อันเฮ็ดหัวบักมี ปลูกบักมีไว้หลังบ้านเขาเจ้าว่าให้มันหนุนบ้านหนุนหยังข้างหน้าให้ปลูกต้นมะย
โอ้ยนางปลูกสองมื้อเมื่อวานก็ปลูกไอ้ต้นหางนกยูงหน้าอันหัว
ม
เบิดไปหกเจ็ดต้นเนาะปลูกต้นมักมี่ต้นเอียง
ถูกไว้หมด
ตกลงมีสารคดียังเข้ามานั่งจุ่มกันแล้วก็ถ่ายนี่นะ
อ้าวก็บ่บ่ได้มีสาระ
ไล่สดอยู่เพราะว่าเนาะ
บ่ได้มีสาระคดีอิหยังดอกแต่ว่านานๆทีได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
เออ
เออกำลังคุย
เจ้พอลล่าเพิ่นก็ เจ้เจ้พอลล่าเพิ่นก็มาเพิ่นก็เอ่อเพิ่นก็มีธุระเนาะเพิ่นก็มาแป๊บๆมาเมื่อวานเนี่ยเพิ่นเอาเห็ดมาส่งแล้วก็มาว่า
มาแลกกับกลับมาละจ้า
วันเกิดเจ๊สีแล้วมื้อแลงเพิ่นก็สิเมื่อพี่น้องหลายคนหลายคนก็คิดฮอดแล้วก็ถามหาก็อย่าลืมติดตามช่องนางได้พี่น้องตอนนี้ยอดติดตามของช่องนางน่ะมีคนกด
เฮ้ยเพลงคือดัง
Subscribe หมื่นกว่าเลยได้ภายในเดือนเดียวเป็นบ่เจ้
แม่น
ถือว่าแบบ
เดือนหนึ่งก็สิบวันจ้า
ถือว่าเร็วกว่า คนอื่นแล้วก็ที่เคยเห็นมาเนาะขนาดเจ๊สีเห็นมา ก่อนนางแหละ <laughs> ยังแค่ห้าพัน นางยังบอกว่ายอมเลย
นางแซงโค้ง
แต่ว่าสำหรับอ่าเจพลาเพิ่นเฮ็ดมาก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบ
นางแซงโค้ง
ก็สมที่เอ่อมี เอฟ สอง เอฟ ซี หลายๆคนอยากให้เพิ่นตั้งช่องนี้เนาะพี่น้องก็ ขอบคุณเบิดทุกคนทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นาง
ความฝันของนางก็อยากเป็นยูทูบเบอร์นั่นละหลายคน
ถาม
ยูทูบเบอร์
กันนะว่าอำมาลากากีและหล่อนล่ะทำไมไม่ตั้งตรงตั้งท้องนี่ไงค่ะช่องเดียวกันนี่แหละค่ะ
จ้า
โอ้ย
เออ
ส่องไปส่องมา
ก็มีคน
ก็สิเบื่อแล้วช่องเดียวนี้ก็ได้
บ่มีคนแนะนำมาอยู่ว่าถ้าเกิดสั่งไอ้ตั้งช่องไผต้องช่องมันก็สิถ่ายไผถ่ายมันเนาะก็มุมไผมุมมันหรือว่าถ่ายก็ซ้ำๆเอาสมมุติว่าเจอมาลาเพิ่นตั้งช่องเองแหละ ไผสิเป็นคนถ่ายเพิ่น ไผสิเป็นนักแสดงไผสิเป็นคนเนาะอย่างเจพอล่าเพิ่นก็แบบ
แม่
กลายเป็นคนอยู่เบื้องหลังไปเลยถึงมีช่องเป็นเจ้าเจ้าของแต่ว่าอันเพิ่นก็ถ่ายร้านถ่ายในครอบครัวเพิ่นไปพี่น้องเนาะอันนี้อย่างเจอมาลาบ่มียังเป็นคนอยู่เบื้องหลังถือกล้องให้นางเป็นคน
นางก็เป็นดาราเป็นผี
ให้นักแสดง
เบิ่งในผมนะว่าแต่ผีอีหลี
หมู่บ้านผีปอบ
ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็คุยกันกับเจพลาเพิ่นมื้อนี้
แล้วก็สิได้กลับบ้านแล้วจ้า
มื้อแลงเพิ่นก็สิกลับบ้านแล้ว
ไปหาเนี่ยมา
พี่น้องส่วนมันไปยาก
สิกลับส่ง
ถอน
มายากอยู่โดนบ่ได้หรอกพี่น้อง
กลับช่วงค่ำๆ
ไปหาเนี่ยมาถอนเถอะ
เอาอย่างว่าถอนบ่
เอาถอนนี่ล่ะบ่
อยากกินต่ำนะครับ
สบายดีพี่น้อง
เอามันมาแต่ไสสูมาจอบกินบ่
อ้าว
มาจอบหาแนวกินพี่น้องบ่ฮู้ว่าเขามีหยัง
ส่งเหรอ
ไปหามาโลดแนวกินก็ดี
กิน มีหยังกินแน่
มีหยังกินแดดแดดร้อนพี่น้องจักสิไปหาอิหยังเด้
บริคิดบริหาบริหอนนะคะจะไปหาอยู่หากินว้าย
ฮะ แดดจนเรือนยิบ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 แบบ
ย่างไปก็สิลุกเป็นไพ่แล้วเออ
มันได้ตาเป็นลมเนาะ
ใครแน่แต่ยามมื้อ
แดดจนมื่น
สิเปื่อย
เช้า
ตาบ่ถ่วง
แล้ว นี่มือตาบ่ได้นี่มันแดด บ่แน่นะมันจะมันยังกับผี
อ้าวเพิ่งฮู้โตติเจ้มันก็ดำมาตั้งนานแล้ว
เขียวดำโอ้ พี่น้องต้องให้ทากันดงกันแดดรองพื้นน่ะสี่เทื่อรองกันคือเก่าโอ้
โดนแดดเผา
ยเดดแบบนี้
มันบ่ได้อยู่ในเมืองเจบ้านเฮามันอยู่ตามบ้านนอกอะนะถึงท่าไปก็ออกแดดคือเก่าตากแดดคือเก่า
บอกแล้วอย่าขับรถนะเปิดประทุนบอกให้ปิดปิด
เออนางก็บอกว่าไม่แน่ มีกี่เดือนข้างหน้านางอาจจะ
นี่
ซื้อสี่ประตู
นี่
บอกค่ะ
ไอ้ขี้น้ำเด้อ อ๋อ
ง่ายเผาง่ายบ้านออกแถวนี่ฉันเสร็จสนามบินนะคะ
เฮ้อ มึงอยากเป็นหยังกู
ตอนนี้เจแลเดือดร้อนแล้วพี่น้องมาเมื่อเช้านี่หาทางออกบ่ได้แต่เก้าสิ
โอ้
โพดพี่น้องเอ้
ผ่าน ผ่านหน้าบ้านนาง
ยเจ็บปานามาลานะฮะทางออกกับบันได
เมื่อวานนี่นางอำมาลาเฮ็ดหัวปิดเบิดเลย
จ้านางบอกตาสร้าง
เจ๊มาเมื่อเช้านี่หาทางออกกับบันไดอัดจะระเบิด
ว่า
อัดเบิด
ปิดด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง
อัด แมนอัดอย่างเดียว นางว่าบ่พอค่ะชิตอกหลีมไว้ค่ะ พุ่นเที่ยวหมองใหม่พุ่นนางว่า
ขังเจ้าของบ่
เจ๊แหละก็สิอดสาเงินพี่น้องสิเก็บเงินไปซื้อเครื่องบินสิขัวมั่วอามาลา
บ่เรื่องของเรื่องน่ะงัว มันหลายโมแล้วก็เข้าออกเข้าออกนางเพิ่นปลูกไอ้มักปลูกต้นดอกไม้หน้าบ้านบัดนี้มันก็ไม่แหนมากัดจนเบิด
งัวพี่น้อง โอ้ยปลูกหมักมี่กับบ่ย่างซะมางัวยังโพดโพหมักมี่ก็กิน
ปลูกครั้งก็บ่พอ
โอ้
สองสาม มื้อเหลือแต่ตอ
แม่นหมู่เพิ่นซื้อต้นหมักมี่มาให้ของขวัญหั่นนะมามาปลูกหลังบ้านเพิ่นว่า เออนางก็ปลูกตื่นมาว่าเหลือแตะก้าง
เหลือแต่ตอ
ใบ
แน่ว่า
อัน
ต้นมะคาโดก็กินนะนี่แน่พี่น้องงัวหยังมะคาโดก็กินเหลือแต่ต้น
เจ๊ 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 อันงวดงวดที่กินก็บ่แม่นงัวคนอื่นคนไก่ที่งัวไผเจ้
งวดเจ้าของวะ
บ่แม่นงัวเจ๊แหล่นี่
เศร้าอย่ามาว่างัวตัวเองนั่นแหละ
งัวเจนแหละ
อันงัวก็มันหลายเจ้า
บ่ งัวเจแหล่น่ะควงโพดควงโพน้ำมักจับน่ะก็หมุนเข้าพี่น้องปลูกมักทั่วน่ะก็บ่ได้ย่างไปเล็มกินทางก็ออกมาซำนี่
มันก็คือพระเจ้ามันได้แหละเนาะมีใส่บุกินได้ใส่กระบู
มัน
มันแห้งแล้งโพด
ไป
อันมันคือพระเจ้าหมายถึงว่ามันขวางบ่
ควงหาลอกกินของ
ขวางคือพระเจ้า
มากวางมียากินพี่น้อง
หมู่
ไปเยอะ
นั่นแหละสาเหตุที่ปิดหัวอ้อมเบิด
งัวลายงัวลาย
งัวหลาย
นี่ก็ได้นั่งเว้าเนาะหลายคนกับพาแต่เขาป่าหลายพระว่าเออจะมานั่งอยู่ในเฮือนนี่แหละค่ะนี่คือสถานแห่งบ้านพี่ปอบแต่ฉันด้วยจ้ะ พี่น้องก็นอนผู้เดียวนะมื้อนี้แหละนอนนอนมานอนเมื่อคืนนี่นะบอกเขานอนห้องพี่น้อง
นอนข้างนอก มันจังโล่ง
คนละห้องนะ สำหรับกระไปทำไมเลือกเอาเธอที่นอนห้องแล้วก็เรื่องของเธอฉันมานอนแล้วเป็นแต่นอนบ่ได้
นอนข้างนอก
<laughs> อาจจะลุกเจนอนอยู่ไส
นางนอนหน้าห้อง
นอนข้างนอก
โอ้คือเพิ่นนอน
ฉันก็เขา
ฉันว่ามัน
อยู่
นอนนอน
อึดอัดฉันว่า
นอนอยู่ห้องโถงห้อง
คือมันแคบๆ
มันแคบแล้วมันอึดอัด
ใหญ่ มันแบบ
อ๋อ
เอาก็เปิดหน้าต่างนอนตัวเนาะ
ติดแอร์เพราะว่าเนาะ
คล้ายๆคือไอ้ลูกหลานแล้วหลานมานอนมื้อเดียว
โอ้แม่นมันห้องมันน้อยครับมันก็รู้สึกว่าเขาเคยนอนโล่งหันนะมัน
บอกว่าหายใจบ่ออก เออ
เคยนอน
ก็เลยไอ้นี่
อ่ะเด็กน้อยเขามานอนคืนเดียวเขาว่าอึดอัดทันใจบ่ออก
เขาเคยนอนเฮือนโล่ง
เออเขาเคยแบบนอนแบบสบายๆพอไปนอนในห้องแคบๆมันก็เลยแบบ
พี่นางนางจะไปเฮ็ดอีหลังใหม่หรอบ่คะ
เอา
โอ้ตีห้องน้อยมานั่งมาเฮ็ดเปิดโลกแล้วบัด เฮ็ดติดกันนี่จะตึกหนึ่งนี่
บ่ได้ฝันดีบ่เจ้ฮะ
ฟันน่ะ
อืม
บ่ได้มีเลขมีหวยบ่
นอน
คาแต่มึนงงเมื่อคืนก็เลยบ่ได้ฝันเลย
โอ๊ยตื่นมายังว่ากูร้อนกูร้อนกูกินนั่นโออิชิหลายบ่กูร้อน
เป็นร้อนเอียง
ต้มไก่เนาะ
ต้มไก่
ต้มไก่จนเคลียร์ลูกลือเนาะ
<laughs> ต้มไก่ใส่โออิชิ
เมื่อนางสีมาเมื่อน่ะกะมาเมื่อน่ะ มาเมื่อซืน
เออมาเซิน
นางกันหลอนพี่น้องเอ้ยนางเมื่อบ่ได้ นางเห็นอันเห็นหมู่นางอยู่ว่าตำรวจบัดทีแม่บ่กล้าเมื่อย่านเออนางก็เลยนอนสอดแจ้ง
โอ้ยสิ
เอาเมื่อนั้นนะสรุปแล้วนอนอยู่พี่
แม่น แม่นสรุปนอนสอดแจ้ง
บ่เป็นหยังเพราะห้องอำมาลา <laughs> มีที่นอนหลายพี่น้อง สรุปบ้านหลังนี้ก็อำมาลานอนผู้เดียวคือเก่าอือ
แม่น ผู้ใดหน้าใหม่มาก็สิหลอนจ้ะ
ร้อนย้อนนางหรือร้อนย้อนย้อนหยัง
นางอันนี้ฮะก็มานอนนี่พี่น้องคืนหนึ่งหลอน
บ่เจ้ เว้นญาติกันเองบ่
นางตื่นมานางจมว่าร้อนหลอนจักหลอนอย่างนาง
เฮ้อ บ่แม่นญาติกันเองนี่
ร้อนกันอีก <laughs> ร้อนกันอีก
ขนาดลูกหลานมานอนน้ำยังบ่กล้านอนญาติ
นี่มาบอกพี่ตื่นกันที่จ้ะ เจ๊
จริงๆนางก็สิว่าร้อนกันเองนั่นแหละน้องก็เลยว่าเออใส่โออิโออิกินโออิชิหลายบ่
ขนาดจะมานะจะเอายังมานั่งจังร้อนนะ
จะได้ร้อนกันเอง
ร้อน
อืม เดี๋ยวค่ำๆเจ็บพลาเพิ่นก็เมื่อแล้วแดดอ่อนๆช่วงประมาณห้าโมงเนาะ
แม่นสี่ห้าโมง
เดี๋ยว
ห้าโมงเนาะ
จากบ้านเพิ่นน่ะไกลจากบ้านเฮาไปนะเนาะ
ประมาณเศร้าสามสิบ
กัดป่าลัดห้วย
พู้น ซาวกว่าสามสิบโลพู้นเด้พี่น้องบ่แม่นใกล้
ป่ากับห้วยได้ลัดไปทั้งป่าทั้งห้วย
ส่วนใหญ่เนี่ยมีแต่ป่าเจ้คอยกายังคิดอยู่รถเพิ่นก็คันเก่าๆถ้าเกิดเราไปตายกลางป่าเสีย
อ่า
เฮ้ย
เท่าไหร่
เตรียมรับโทรศัพท์เด้อ
เป็นสิบโลสิบกว่าโลพี่น้องป่านะ เออเกิดน้ำมันรถกลางป่านี่สะ
บ่รถก็
ทางมันแคบแล้วมันเป็นป่า
ย้านมันเสียแม่ทางบัดทางบ่ดีเนี่ยนะมันอยู่ในอันไปป่าเรื่อยๆบ่ค่อยมีบ้านคนดอก เนาะ
เนาะ
ทางเพิ่นเมือง
ไปเส้นนี้บอกว่ามีบ้านคนคันลงเส้นนี้แบบ
แต่เธอต้องมี แต่เธอต้องมีทรัพย์สินในกระเป๋าเวลารถตายกลางทางนั่น
เอา
จ้างเขา ให้เขาดึงนั่นดิดึงเมื่อส่ง
เอาสิไปจ้างนะไสมันไปตายกลางป่า
เขาสิบขามันก็เออ อ่ะจริงๆครับตาเนี่ยคนมันคันคนมันผ่านเราก็ซอยอยู่แล้ว
เนาะ
มันบ่เจอภายในเลยได้สะสิบ่เจอข้างทางโบกซะบ่
จู
บ่แต่ช่วงนี้ดีแต่อย่างหนึ่งคือเขาเจ้าออกไร่ออกนากันแล้วเนาะก็สิมีคนเที่ยวทางแหน่ เนาะ
ก็โดนๆนางเคยไปพี่น้องค่อยผ่านหรือคันหนึ่งจะสิรถจักรนะค่อยสวนกันทำไมขี่รถนะ
ทางมันทางผ่านดงเนาะ
อืม
มันเป็นดงเป็นป่าหลาย และบ่แม่นใกล้ๆ
เคยนางเคยพา ฉันไปนานไปย่างกลางคืนพี่น้อง สองสามทุ่มผ่านป่านะไปนะเป็นเท่าไรกิโล
ป่าดงดิบจัง
แต่บ่ยานเนาะเขาก็บ่ยานได้ละ บ่เคยพอ
ยากอีหยัง
มันหมดไอ้สมัยอัน ปล้นจี้กันสมัยก่อนแล้วเนาะซุมื้อนี้ก็สะดวกสบายอยู่ อืมก็นั่นแหละ อย่าลืมกดติดตามช่องเจพลานเด้อพี่น้องบ้านเพิ่นน่ะวิวดีเด้มองหาอยู่หากินก็ดีพร้อมเพอใกล้แม่น้ำ
อีกไม่นานเกินรอนางอาจสิออกรถใหญ่หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ไปก่อนเด้อมึงอย่าเพิ่มเวอร์เวอร์เกินจริงนะเออ
โอ้ยเจ
กูกระถา
ก็ว่าก็ได้เงินเพิ่นก็ยังบ่ทันได้จักบาท
บอกก็บอกนางก็บอกหลายพี่น้องหลายเทื่อแล้วว่าเออซอยดันนางนี่ให้นางได้รถขี่แน่พอได้มาหากันหนนะ
อันแต่ว่าซ่องเพิ่น
อันรถนางที่ขี่มาจากตามีบ่มีบ่
แต่ว่าซ่องของเพิ่นก็ผ่านแต่โดนแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันได้เงินดอก
เมื่อคืนนี่ไปไปอันที่ว่าพี่น้องไปอันวันเกิดเจซีนั่งกระจกไปดิเอาไปเก็บในรถน่ะว้ายไปอยากเอาไปก็เอาไปรถนางว่ะเออมันห่าง
อันอันอันนางห้าก็ว่ารถเจ้าของอีกเด้รถลานบ่
รถเนาะ
เออเพิ่นก็บ่มีรถขี่อะนะ เออมันก็เรื่องปกติแล้วเจ้คันเฮามีเงินเฮาก็ต้องซื้อรถขี่ก่อนน่ะนะ
โอ้โห
ค่อยเป็นค่อยไปนะพี่น้อง
พอได้ใช้ เหมือนเจอำมาลาแหละโอ้ตะกี้ก็ขี่แต่รถห้างไปแล้วก็ไปตายแถวกลาง
แม่
ตายมือสามเถื่อ
ทางซุมื้อนี้นางก็ได้รถใหม่นางก็สบายอกสบายใจ
เฮ้ยหมดละสามเถื่อปกติ
ตายมือสามเถื่อ
โอ้ยรถนางนะห้าง
มาประเดิมมือที่สามสักพาโตะเฮือนจ้ะ
<laughs>
<laughs> ขี่ขึ้นเฮือนโตะเฮือน
มันห้างแต่ว่านางบ่สอมนะไปจอดทิ่มไว้อะข้อยก็เอาไปซ่อมให้ ซ่อมมากอะขี่บ่โดนก็เป็นคือเก่าซุมื้อก็จอดทิ่มอยู่ในเรือนนั่นเด้บ่ไปซ่อมซ้ำ
หลายศาสตร์แบบนี้
ตายมือตายละ
ซ่อมก็ซ่อมบ่อยเกินนะกินแต่เงินปีหนึ่งเท่าไรพัน ก็บ่ไหวคือกัน
เถื่อจอมสมนั้นบริเวณสมนิดหน่อยเถื่อละพันสองพัน
มันบ่คือรถใหม่เนาะพี่น้อง
โอ้ยผัดบริมีแนวหาบัดที่นี่ขายเข่านะใส่
ตั้งแต่ได้รถใหม่มาเป็นจังไดเจ้ยังบ่เคยซ่อมจักเทื่อ
ยังบ่เคยสอบเปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่อง
แต่ว่า ยังบ่เคยซ่อมพี่น้องตั้งแต่ได้รถใหม่มาแต่เจ้าของน่ะซ่อมไปหลายรอบแล้ว <laughs> โดนพารถแหกโค้ง
สองรอบ
ไปกับเจพลาครั้งหนึ่งครับ <laughs> แหก
สามรอบในรถคันนี้นะซ่อมนะซ่อมคน
สรุปแล้วรถบ่ดีหรือว่าคนบ่ดีเจ้
จากแกวาย
คนบดีไปหาโทษรถนะอ๋อ
เออ
เขาก็ยังว่าเมาแล้วห้ามขับ
เอาเขาโทรมาทวงหนี้หรือโทรมาแต่ไสเจ้
โอ้สวัสดีค่ะ
เอา
กำลังออกสื่ออยู่กำลังถ่ายคลิปอยู่
<laughs>
เขาบ่หมีของค่อยบ่ได้เฮ็ดบ่ได้มีช่องดอก
เอา
อ้าว
<laughs> ไปตั้งไว้ว่าเจ้มันแสดงจบแล้ว เพิ่นบอกว่าอยากออกออกตอนแบบถ่ายคลิปว่าอยากเห็นอยู่เห็นอยากเห็นเบื้องหลังเนาะจากพี่ปูนั่นเองเสื้อไอ้ผู้สนับสนุนเสื้อผ้า
แสดงจบแล้ว เออผู้ใดเส้นดวงดีกะโทรมายามนี้เลยเด้อนางก็สิเปิดให้เบิ่งเบื้องหลังนี่แหละจ้านั่งชื่อพี่น้องเบิ่งแน่น่ะไก่สวดๆเป็ดสวดๆอยู่
ออกซื้อ เออเป็ดน่ะออกแล้วเนาะ
ไก่เลี้ยงลูกเป็ดเธอเบิ่งเอา
เอา
มัน
นั่นน่ะ
ไก่ลุ
กันนะแม่มัน
มันสอนกันแตกต่างกันเด้ไก่มันสิสอนเขี่ยสอนสอนลูกมันแต่ว่าเป็ดมันเพิ่น
แม่ แต่มันทรมานดิพี่น้องเนาะเพราะว่า
เออมันก็เห็ดป่า
เป็ดพะลงลิ้นตะหน้าบัดแม่พะได้นอนเผาเออ
ไม่ได้แม่กับพามาหลอกป่า
มันก็สิบซะสิบ่คิดบ่เนาะเออลูกกูคือได้ลงเล่นน้ำยังมันคือบ่คือหมู่
อืม มันเฝ้าตั้งแต่น้อยนะเกิดมามันก็ออกจากไข่มันก็เลยบ่ฮู้เป็นลูกของเจ้าของพี่น้องขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้องฝนก็บ่ตกห้องหึมๆอยู่
แสบ
แม่น
เดี๋ยว
ตา
แดด
อย่าลืมติดตามช่องเจพลาด้วยพี่น้องตอนนี้หมื่นหมื่นกว่าซับแล้วหมื่นกว่าแล้วแซงเจสีไปเรียบร้อยเลยเจสีจนเอชาพี่น้อง
โดย แม่น มีอยู่ ก่อนหน้านั้นแล้วแต่หึงเติบยังจำเลยอ่านเพิ่นว่าช่วยดันอันพอล่านี่เด้ออำมาลาโดยค่ะ
หมายถึงไผ
เขาเจ้าบอกฉันนี่
สี
เออ
เออเออเออก็อย่าลืมติดตามช่องเพิ่นพี่น้องหลายคนหลายคนที่ว่าแจกเสื้อเพิ่นก็ยังแนะนำมาอยู่เลยว่าเอาไปให้หลานนี่เด้อว่าซั่นหลาน
แมน แมน มีครบ ว้ายมันก็คิดได้
เสือไม่เห็นละ
บ่
แมนมันก็คิดได้เดี๋ยวเจ็บพลาเมื่อก็เสียหายอยู่
เนาะ
มันแต่จังหน่อย
อันเสื้อของพี่ปูนั่นแหละ
แมน
อืมก็สิให้เพิ่นเอาเมื่อแจกหลานเพิ่นจักคนละสองชุดยังเหลือหลายจักสิไปแจกไผเจ้หึ
แมน แมนส่วนนางมือเช้านี่บอกว่าป้าไปหาถ่ายคลิปยังเอออ่อนโอ้ยว่า
บ่แม่นนั่งยังข้างอยู่บ่
เออ เออ
ข้าสัญญาลูกมายังเมินอยู่ให้ประไพ่ต้มใส่ลายเราใส่จุดเขียวนะ
ไปแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามนางเนาะเป็นกำลังใจให้นางตลอด
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครต์ใบมะฮงใบมะกรูดใบมะยมใบมะคูนให้นางให้เด้อจ้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วพี่น้อง